โอ๊ยโอ๊ยโดนล็อกตลอดเลยล็อกล็อกตอนใหญ่ครับต้นใหญ่ทั้งสองครับมีมีนะครับทำมีดหลังแบนี้ไดไหมครับไม่ใช่โอ๊ยเหลือภาพเลยครับผมางถือมุกการไปไปเรื่อยแล้วนี่มีหางนะเนี่ย ไปข่าวว่าตองมานะครับตองครับเออยังคงใช้ใบด้วยตองครับไปไหนครับยิ่งข้ามมีสู้นะมีสู้นะตองหนีไปไหนแล้วท่านทำเข้าแรงก็ให้ตอกรับท่านนะครับตอนนี้การตัดหมัดเฉยๆนี่ก็โอเคนะโทษได้แล้วเราผิดอะไรนะโทได้ขาเร็วขามถีงทางง่ายกว่าโดนบังแล้ว จยังยังของดียังม <si ีต่อเริ่มหลุดกรอบไม่ไหวนะครับตัไม่ไหวผมก็ไม่เคยงนะล้อมดูเชิญตั้งมา้วนค